เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาซุ่มดูนะครับ นกเอี้ยงควาย สุดสวย สุดหล่อ นกเอี้ยงหนอนและลานบินพูดกันนะครับ อ่า น้อง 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 เอี้ยง เอี้ยง เอี้ยงนะครับ นี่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  skill เยอะสุดในบ้านนะครับ แต่ไม่คุ้นแปลก skill เยอะแต่ไม่คุ้นก็คือสุดสวยนกเอี้ยงหงอน เอ๊ะ นกเอี้ยงควายนะครับ ถ้าเราอยู่ด้วยไม่พูด แต่ถ้าเราอยู่ลักษณะนี้ห่างๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะปล่อยของมานะครับ เป็นชุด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 เลย ในตอนเช้าๆนะครับ เพิ่งให้อาหาร อาหารเดี๋ยวเราจะให้น้ำน้องอาบนะครับ เราซุ่มดูนะครับ เมื่อกี้สลาไม่กุ้ม สาไม่กุ้ม สาไม่กุ้มนะครับ สามคำรัวเลยนะครับ เรามีมีการพูดใต้เกิดขึ้นนะครับ สาไม่กุ้ม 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 กุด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  สามไม่กุ้ม สามไม่กุ้มก่อนเร็ว สามไม่กุ้ม สามไม่กุ้มเนี่ยถ้าเราอยู่แบบนี้จะไม่พูดนะครับ แต่เขามีม่านนะครับ บางจังหวะก็พูดนะครับ กุด สามไม่กุ้มอ้าว เอี้ยง กุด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  มึงเป็นตัวที่แย่งซีนตัวอื่นหมดเลยนะน้องคุณนะครับ อ่ะ ลุ้นนะครับ กูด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  กูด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  กูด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  ไม่พูดนะครับเดี๋ยวไม่พูด แต่น้องหล่อมากโอ้หล่อหล่อนี่เห็นไหม โอ้นี่แหละมันหล่อ หล่อกว่าพี่อีกนะหงอนน้องอะหล่อมากเท่มาก เท่มาก หล่อกว่าพี่อีกอะ เออว่ะเอียงเอียงเอียงนะครับ โอ้มันเท่เลยอะ มึงมันเท่ขนาดนี้นะ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะเท่ขนาดนี้เท่กว่าพี่อีกอะ โมฮอค สาไม่กุ้มสาไม่กุ้ม เอียงเอียงอ่ะเดี๋ยวเรา นั่นนะ ได้ยินไหมครับเอียงแล้วเอียงแล้วกุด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  คุ้นนะครับแต่ว่ายังเป็นลูกนกอ่ะเพิ่งหัดพูดนะครับพูดว่าเอียงกุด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  แล้วก็ อ้าว <laughs> กูว่าแล้วกุดกุดตามพี่กุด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 อะไรอ่ะกุดกุดตามพี่แล้วนะครับ กุดกุดตามพี่แล้ว <laughs> หงอนได้มาตัวนี้ก็คือ หงอนไม่งอกนะครับก็ลุ้นว่า เอ๊ะน้องจะหงอนงอกหรือเปล่าพอหงอนงอกก็ลุ้นว่าน้องจะพูดหรือเปล่าอ่าพูดแล้วนะครับพูดว่าเอี้ยงแล้วก็พูดตามพี่นะครับแผ่เมตตาแม่งจะได้มีความเป็นไปได้แผ่เมตตาไม่จะได้อยู่ใกล้กันนะได้ยินเสียงพี่มันก็พูดตามนะครับอ่าอ่าอ่า น่ารักมากน่ารักมากโอ้ คุณเห็นไหมครับก็คือนกนกเอี้ยง ไอ้นี่ก็คือนกเอี้ยงหงอนนะครับ ถ้าเขาจะพูดเขาจะต้องยืนจะต้องมีการยืนนะครับ อ่าจะแตกต่างจาก เอี้ยงควายนะครับเอี้ยงควายนะครับสุดสวยนะครับ เขานั่งพูดได้เลย นั่งพูดท่านี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะกูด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  ลุ้นลุ้นลุ้น กูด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  อ่ามีสิ่งเร้าแล้วนะครับอ่า มีสิ่งสิ่งเร้าแล้วกูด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  กูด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  กูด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  หาสิ่งเร้านะครับ แม่เมื่อแม่สมชื่อเอี้ยงควายมึงอะ ทื่อๆปล่อยของหน่อย กูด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  เห็นอะไรวะเห็นอะไรวะ กูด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  ไม่มีอะไรกิน ลุ้นนะครับ ลุ้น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  ลุ้นนะครับลุ้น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  ไม่มีอะไรกิน เอาละเอาละเอาละครับ เอาละเอาละเริ่มจะอยู่ไม่ได้นะครับ เอาละเริ่มจะอยู่ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับการพูดของเขาเขาจะนั่งพูดได้เลยนะครับเอี้ยงสายพันธุ์ เอี้ยงควายนะครับ ส่วนเอี้ยงหงอนเขาก็ต้องต้องยืนพูดนะครับจะแตกต่างกันนะครับ ผมก็สังเกตพฤติกรรมเอี้ยงควายนะครับ เห็นไหมครับอ่าอดใจไม่ไหว เพื่อนเขาพูดกัน โนโนกุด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 แล้ว โอ้ลานบินอยู่ไกลๆนะครับจะสังเกตพฤติกรรม สามไม่กุ้มสามไม่กุ้มสามไม่กุ้ม สามไม่กุ้ม กินน้ำกินน้ำนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปให้อาหารปลาต่อนะครับ อ่าแดกแดกอ่าแดกแดก แดกแดก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มาจังหวะน้องปล่อยของไปหมดแล้วอืม